วันนี้เราจะมาทำเค้กกล้วยหอมกินกันนะคะ กล้วยหอม 10 ลูก งาขาวงาดำ งาขาว 8 ช้อน งาดำ 2 ช้อน ข้าวโอ๊ต 24 ช้อน ถั่วห้าสี ทำให้แตกๆ ผสมกัน แล้วก็เอาไปนึ่งค่ะ ขยำก่อนนะคะ ให้มันเข้ากัน พอเราเอาไปนึ่ง พอเอาไปนึ่งจ้ะ เอาช้อนตักเบิ่ง ถ้าช้อนตักเบิ่งแล้วมันบ่มีน้ำ ก็เอาออกมาเลย ใส่ในกล่องนี้ไปนึ่ง ปล่อยให้เย็น แล้วก็ตัดแบ่งชิ้น เราจะทานได้เลย ถ้าทานไม่หมดก็ใส่ถุงพลาสติก แช่ไว้ในตู้เย็น หรือจะใส่เป็นถ้วยๆ แช่ไว้ในตู้เย็น เก็บได้ 1 อาทิตย์นะคะ ทำเค้กธัญพืชกินกัน คั้นให้มันเข้ากันก่อนจ้ะ ปกติถั่วนี่ จะใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ แต่ว่าข้อยจะใส่ถั่วเด้อ เพราะว่าชอบกินถั่ว ถั่วนี่นึ่งมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็เลยเทใส่เลย ถั่วนี่เคยเฮ็ดคลิปไปแล้ว ก็คือว่าแช่น้ำไว้ แล้วก็เอาไปนึ่งใส่หวด 30 นาทีมันก็สุก พอเฮาถิ่มไว้ให้มันเย็นแล้ว เฮาก็กรอกใส่ถุงพลาสติกแช่ฟรีซไว้ เผื่อวันไหนทำกับข้าวเช้าไม่ทัน รีบไปทำงานกะเช้า เพราะว่ามันตื่นตั้งแต่ตี 5 เข้า 6 โมงเช้าใช่ไหม เราก็เอาถั่วมากินแทน กินกับนม ก็เป็นสลัดตอนเช้า หรือจะกินกับผักก็ได้ เพราะว่ามันเร่งรีบ ขนมนี้ก็จะทำไว้ เวลาเราอยากกินของหวานใช่ไหม เพราะว่ามันไม่ใส่น้ำตาล ความหวานได้จากกล้วยหอม กะเอามากินได้เลย เดี๋ยวขอเวลาคั้นให้มันละเอียดละเอียดกันเด้อ เราก็จะใส่แม่พิมพ์ แล้วก็เอาไปนึ่งเลย พอสุกแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง บ๊ายบาย